สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับผมที่กำลังมองหาโปรแกรมจำลอง Android เล่นเกมมือถือบน พี ซี ผมขอแนะนำโปรแกรม LDPlayer Partner ที่ดีที่สุดสำหรับเกมมือถือ เป็นโปรแกรม Emulator ที่รวดเร็วที่สุด ดีและเสถียรที่สุดในปัจจุบัน หรือว่าใครที่เป็นสาย Re ไอ ดี แบบผมนะครับ ทาง LDPlayer สามารถโคลนหน้าจอหลายๆจอได้ และยังสามารถตั้งค่า Auto Click พร้อมกันได้หลายหน้าจอทำให้สะดวกสบายไม่เสียเวลาในการ Re ไอ ดี หรือว่าใครนะครับที่เล่นเกมแนวตั้งนะทางโปรแกรม LDPlayer สามารถปรับเกมแนวตั้งให้เป็นแนวนอนได้ในหลายๆเกมนะครับ ถ้าใครสนใจดาวน์โหลดมาเล่นด้วยกันครับผมโปรแกรม LDPlayer โปรแกรม Emulator ที่ดีที่สุด
สวัสดีครับ อยู่กับผม MaLenGame วันนี้ก็อยู่ในเกม Sunday City เกมมือถือ Simulator จำลองชีวิตจริง Open World เปิดใหม่บน Store ไทยนะครับ เล่นได้ทั้ง iOS และ Android นะ อ่าโอเคครับผมเดี๋ยวเรามาเล่นพร้อมกันเลยนะครับ อ่าเริ่มต้นมานะครับผมก็จะให้เราเลือกตัวละครเนาะก็จะมีอยู่ สี่ คนนะครับผมเนาะสี่สไตล์เลยนะนะครับผมนะ ผมเลือกตัวละครซ้ายมือแล้วกันนะครับผมอ่าเลือกแล้วก็กดตั้งชื่อนะครับผมอ่าตั้งชื่อเสร็จแล้วก็กด play ได้เลยครับ โอเคครับ เราก็เข้ามาอยู่ในบรรยากาศของเกมแล้วนะครับผมซ้ายมือจะเป็นปุ่มบังคับนะครับ ขวามือจะเป็นปุ่มพูดคุยหรือว่าปุ่มอ่าทำ quest อะไรต่างๆเนาะอ่าพูดคุยกับ เอ็น พี ซี นะครับอ่าระบบเกมจะให้เรานะผม renovate นะครับ เป็นร้านกาแฟเนาะอ่าโอเคครับ แล้วก็กด quest บนซ้ายมือได้เลยเนาะมันก็จะพาเราไปทำ quest นะอ่านี่ครับผมอ่าปูพื้นใหม่นะ โอเค แล้วก็อ่าทาสีนะครับ ทาสีร้านกาแฟใหม่นะครับนี่ renovate จัดเต็มเลยนะครับผมอ่าร้านกาแฟนี้จะเป็นร้านกาแฟของเรานะครับผมนะอ่าสร้างฝ้าใหม่นะครับผมนี่โอ้โหอย่างหรูเลยนะ ติดโคมไฟด้วยนะครับผม อย่างหรูนะทุกคนนี่เรียบร้อยครับผมเรา renovate เสร็จแล้วเนาะแล้วก็ให้เรากดพูดคุยกับ เอ็น พี ซี แล้วก็กด quest ซ้ายมือได้เลยครับอืมโอเคเอาไปหาเงินก่อนเนาะอ่าเงินไม่พอ renovate ร้านกาแฟของเรานะครับผม ซ้ายมือตรงนี้จะเป็นงานหรือว่า job นะทุกคนนะเอาไว้ทำนะครับผมเนาะอ่ารับ job นะครับแล้วก็จะได้รับเงินนะครับผมเนาะโอเคครับ เดี๋ยวเราวิ่งไปที่ร้านอะไรสักอย่างเนาะน่าจะเป็นร้านขายรถนะทุกคนนะอ่าโชว์รูมนะครับอ่าวิ่งไปก่อนครับ อ่าขายรถนะครับผมโชว์รูมโอเคกดพูดคุย เดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับผมว่าเราจะได้รถประมาณไหนโอ้โหได้สกูตเตอร์นะครับผมนะ โอโอเคนะครับผมดีกว่าวิ่งแล้วก็เดินเนาะ อ่ารถมันก็มีหลายรูปแบบมาอ่าไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งเนาะอ่ารถ เอส ยู วี รถไฟฟ้านะครับเนี่ยรถตู้นะครับรถสปอร์ตนะครับเนี่ย อะไรประมาณนี้นะนี่ ระดับสูงสุดอยู่ที่ระดับ Legend นะครับผมนี่ โอ้โห มีตังก่อนค่อยมาซื้อนะครับนะช่วงแรกก็ขี่สกูตเตอร์ไปก่อนนะครับผมอ่าพูดคุยกับ เอ็น พี ซี นะครับ อ่านี่ครับกดขี่สกูตเตอร์ครับผม อ่าสามารถหันซ้ายหันขวาได้เนาะเนี่ยสกูตเตอร์เฮ้ยทำไมผมถีบไปแบบนี้ เออ อ่ากดที่ quest ครับผมอ่ากดรับ quest ครับอ่าให้เราไปทำ quest เนาะ ไปตามที่จุดหมายเลยครับผมอืมขี่สกูตเตอร์ไปเลยครับผม อันนี้น่าจะเป็นงานง่ายๆเนาะนะครับแจกบัวชัวนะครับผมนี่ นะครับ โอเค ติดป้ายไป แล้วก็วิ่งไปที่อะไรวะเฮ้ยคาสิโนนะทุกคน โอเคครับผม เดี๋ยวเราเข้าคาสิโนเนาะโอเค อันนี้จะเป็นการบริหารนะผมเป็นอาชีพของเราเนาะนะครับให้เรา up level มันก็จะ ปลดล็อกอาชีพต่างๆนะผมที่เราจะทำได้นะครับผมนะอ่าอันนี้ก็ให้เราเล่นไปก่อนเนาะ อืมโอเคเดี๋ยวเราเข้าคาสิโนครับ อืมนี่ครับผมอ่าเราต้อง เล่นคาสิโนเนาะให้ได้ยอดเงิน หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทนะครับผมนะ อ่าโอเคครับกด spin ไปเลยนะครับนี่ เล่นคาสิโนนะครับผมอืม big win ได้มา หมื่นสองพัน ครับยังไม่พอนะ เดี๋ยวเล่นไปก่อนเนาะ เล่นได้แค่อันเดียวนี่หรือเปล่านะครับเดี๋ยวผม จะวิ่งไปดูนะว่ามันเล่นได้ กี่อย่างนะครับผมนะสำหรับคาสิโนนะ อืม ได้เงินมาแล้วประมาณ หมื่นแปดพัน นะตอนนี้นะครับเราต้องทำยอดให้ได้ หนึ่งแสนห้าหมื่น นะทุกคนอืมกดสปินไปเรื่อยๆครับ สามหมื่น แล้ว โอเคเท่าไหร่ละ สามหมื่นหกพัน นะครับอืม กดไปเรื่อยๆครับ อืม หมื่นห้าพัน แตกครับผม หมื่นสองพัน โอเคแต่ผมวิ่งไปดูก่อนนะว่ามัน มีอันไหนที่เราเล่นได้บ้างนะครับ อ๋อ อันอื่นเล่นไม่ได้นะทุกคนนะ เล่นได้แค่ตู้นี้ตู้เดียวเนาะ เราต้องอัพเลเวลให้เยอะๆก่อนถึงจะเล่นอันอื่นได้นะครับ อ่า ตอนนี้ยอดเงินเท่าไหร่แล้ว แสนกว่าแล้วครับทุกคน โอ้โห แจ็คพอตแตกครับ ได้มา เก้าหมื่น นะครับ โอเค โอ้โห ได้มา สองแสน ครับทุกคน อ่า ออกครับ กลับไปที่ Sunday City เหมือนเดิม อ่ะ ให้เราวิ่งนะครับผม ไปที่ร้านกาแฟของเรานะ ผมขออนุญาตกดเข้าดู setting การตั้งค่าก่อนเนาะ ว่ามันมีตั้งค่าอะไรบ้างนะครับ อ่ะ ภาษานะผมยังไม่มีภาษาไทยนะ กราฟิกมีให้เราปรับ หกสิบ frame rate นะครับผม แล้วก็เป็นคุณภาพต่างๆเนาะนี่ครับ สูงสุดอยู่ที่ Ultra นะครับผม โอเค ปรับ หกสิบ เฟรมแล้วนะครับผม อ่า ลื่นๆเลยเนาะ อ่า โอเคครับ ให้เราวิ่งไปที่ร้านกาแฟของเรานะครับ อืม ขี่สกูตเตอร์ไปครับผม ภาพสวยจัดเลยนะครับผม สำหรับเกมนี้เนาะ ใช่หรือเปล่า อ๋อ มาซื้อ อ่า ร้านทำกาแฟ ร้านเราหรือเปล่า อ๋อ ร้านของเรานะครับผม เราต้อง renovate อีกรอบหนึ่งนะครับผม นี่ ทำความสะอาดป้ายนะครับผม อืม เกมมันมีระบบสอนดีนะทุกคนนะ เล่นไม่ยากนะครับผมนะ ใครที่เป็นผู้เล่นใหม่นะครับผมเนี่ย ดูตามผมเล่นเลยเห็นไหม มันก็สอนได้ดีนะ อืม เห็นไหมครับ อ่า renovate ของต่างๆใหม่เลยนะครับผม อืม เงินเราได้จากคาสิโนมาเนาะ สองแสนนะทุกคน โอเคเนี่ย ได้โซฟาแล้วก็โต๊ะนั่งมาแล้วนะ กดอัปเกรดนี่ โอ้โห ได้โต๊ะ อืม อย่างหรูเลยครับทุกคน อ่า ปลั๊กไฟเนาะ นี่ นี่ อืม มีโลโก้กาแฟขึ้นมาแล้วนะครับ อืม โอเค ตรงนี้น่าจะเป็นเคาน์เตอร์กาแฟหรือเปล่านะ อืม นี่ครับ อืม โอเค น่าจะต้องได้จ้างพนักงานแน่นอนนะครับ อืม อืม โอเค ให้เราซื้อของอะไรผม อ่า เมนูกาแฟมาแล้วครับ โอเค น่าจะได้จ้างพนักงานแน่นอนครับผมเนี่ย โอเค นี่ครับ บาริสต้าเนาะ อืม บาริสต้า แล้วก็เชฟนะครับผม แล้วก็ อ่า คนทำความสะอาดนะ อืม กดให้ขึ้นสองดาวนะครับ บาริต้าจ้างฟรีนะทุกคน โอเค เรียบร้อยครับ อืม ปลดล็อกนะครับเนี่ย เราก็จะมีหลายร้านนะ ที่เราต้องทำนะครับผม อันนี้ช่วงแรกเราจะเปิดได้แค่ร้านกาแฟนะครับผมนะ อืม จะมีร้านการขายโทรศัพท์มือถือเนาะ ซ่อมอะไรพวกนี้นะครับ อืม นี่ครับ โอเค รับ quest นะครับ เนี่ย เก็บของใส่กล่องก่อนนะครับ เล่นไม่ยากนะทุกคนนะ อ่า ลองมาเล่นดูนะผมสำหรับเกม อ่า Sunday City นะครับผม แนวจำลองชีวิตนะครับผม Open World นะ เล่นกับเพื่อนได้นะครับ เสียดายแต่ไม่มีภาษาไทยนะ ถ้ามีภาษาไทยน่าจะเล่นได้สนุกกว่านี้นะครับผม อืม แต่ระบบเกมมันก็สอนได้ดีนะทุกคนนะ อืม มีระบบนำทางระบบ quest อะไรต่างๆเนาะ มี เอ็น พี ซี ช่วยนะครับผม อืม ประมาณนี้ ใครที่ชื่นชอบแนว Simulator เนาะ นะครับ Sunday City ก็ผมเปิดใหม่บน Store ไทยนะครับ เล่นได้ทั้ง iOS และ Android นะครับผม อ่า ใครที่ชื่นชอบเกมแนวนี้ก็ต้องลองนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมนะครับ ขอเล่นเกม อยากสนุกครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ